สถานที่ แรกนะคะ มาไหว้ที่วัดพระพุทธชินราชนะคะ ที่จังหวัดพิษณุโลก นะคะ คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ อันนี้ภายใต้อุโบสถ
หลังจากไหว้พระเพื่อเสริมสิริมงคล อิ่มใจกันเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็จะมาต่อ การทานอาหารที่ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาริมน่านเพื่อความอิ่มกายกันบ้างนะคะ มื้อเที่ยงผ่านไปต่อด้วยหมูกระทะมื้อเย็นค่ะ
การเที่ยววันนี้วิชาลูกเสือต้องมานะคะ วันนี้เราจะทำหมูกระทะกินกัน แต่ว่า
รอดไหมเนี่ย
เขาให้อุปกรณ์เรามาแบบนี้ค่ะ เขาให้อุปกรณ์เรามาแบบนี้เราก็ต้อง ใช้วิชาลูกเสือให้เป็นประโยชน์ค่ะ ในการ เขาเรียกอะไรนะ จุดไฟนะคะ ถ้าเราจุดไฟได้เราก็จะได้กินหมูกระทะนะคะวันนี้
แกมีอะไรที่พับได้ไหม
มี
สมุดหรือว่าอะไรอะมัน
ได้เดี๋ยว
สุดท้ายหมูกระทะก็ตกถึงท้องนั่งทานไปพร้อมดูดาวบนท้องฟ้าเป็นอะไรที่สวยงามมาก เช้าวันใหม่กับสถานที่ใหม่
สวัสดีค่ะ เช้านี้เรามาที่จิบกาแฟแลกวางนะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือพักดีฟาร์มนะคะ เราต้องขึ้น ขับรถขึ้นมาสูงพอสมควรนะคะ แล้วก็ที่นี่จะมีบ้านพักนะคะ แล้วก็มีเป็นแบบเต็นท์ นะคะ แล้วก็มองเห็นวิวแบบ ไกลๆนะคะ ไกลๆ แล้วก็ตรงสะพานเนี้ยค่ะ ถ้าเราเดินไปเนี่ยนะคะ ก็จะเจอกับน้องกวางนะคะ เจอกับน้องกวาง นะคะ ที่ก็จะเป็นบริเวณแบบนี้ นะคะ แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเห็นเป็นเต็นท์ นะคะ เต็นท์ที่พักนี่ก็1คืนต่อ1ท่านก็300บาท นะคะ ที่ก็จะกว้างนะคะ เราสามารถเดินเล่นได้ นะคะ ด้านหลังก็จะเป็น เขาเรียกอะไร น่าจะเป็นสวนยางอะค่ะ นะคะ มีสวนยางแล้วก็อันนี้ขอ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็เช้านี้เราก็มากินข้าวกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นโต๊ะอะค่ะ เป็นโต๊ะแบบประมาณอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับลูกค้านั่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้าน นะคะ เป็นร้านที่ทำอาหารนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านพัก นะคะ ลักษณะของ โต๊ะอาหารก็ตรงนี้อากาศตอนนี้ก็เย็นเลยค่ะ คือกำลังเย็นสบายไม่หนาวมากแล้วก็ไม่ร้อนนะคะ ก็ วันนี้คน ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ คนไม่เยอะมากนะคะ วิวโดยรอบก็จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้เลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราทานอาหารเสร็จนะคะ ก็เดี๋ยวว่าจะไปหาน้องกวางนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปต่อนะคะ ที่นี่ที่แรกนะคะ จิบกาแฟแลกวางค่ะ
หลังจากอิ่มท้องมื้อเช้า เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศโดยรอบของจิบกาแฟแลกวางนะคะ สถานที่ต่อมาที่เราไปเยือนคือต้นไม้รูปหัวใจซึ่งเหลือเพียงตำนานที่ ทอดทิ้งไว้ค่ะ จากนั้นเราไปต่อกันที่วิวแคมป์ซึ่งบรรยากาศดีมากๆ ที่นี่มีสน2ใบ ซึ่งสูงและก็หนาวพอสมควรต้นไม้ชนิดนี้ถึงจะขึ้นได้นะคะ มีชิงช้าให้เล่น
อันนี้สภาพบรรยากาศโดยรอบของร้านกาแฟ ฮักเขาโฮมสเตย์นะคะ หรือว่าฮักเขาคาเฟ่ ก็จะเป็นแบบว่าล้อมโอบล้อมด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ภูเขา ล้อมรอบไปหมดเลย นะคะ แล้วก็จะมีตัวแลนด์มาร์คเป็นค้างคาว นะคะ ก็จะเป็นภูเขานะคะ เป็นทิวยาว
จากนั้นเรามาต่อกันที่หมาบ้าใจดีแคมป์ซึ่งแคมป์นี้สวยงามมากค่ะ อีกสถานที่หนึ่งที่ไม่ควรพลาดในการมาอำเภอเนินมะปรางคือบ้านไร่ภูตะวัน ซึ่งสถานที่นี้มีดอกทานตะวันเบ่งบานแข่งกับภูเขาสวยงามมากๆให้เราได้ชื่นชม และอีกกิจกรรมที่ไม่ควรพลาดคือการดูค้างคาวออกจากถ้ำ
อันนี้ก็เป็นอีกก้อนหนึ่งนะคะ อันนี้เต็มเลย นะคะ อันนี้เต็มเลยค่ะ นี่นะคะโอ้ยนี่สวยมากเลย เขามาแบบเป็นสายเลย เนี่ยค่ะ มาวนเต็มเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เต็มเลย นะคะโอ้ยตีเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห มาแบบ เห็นไหมคะ เห็นเป็นสายเลย นี่นะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะบินมาแบบเยอะๆแบบนี้เลย นะคะ เป็นสายๆเลย เยอะมากค่ะ เยอะมาก นะคะ หมายังตกใจเลยค่ะ เนี่ยค่ะ มาเขาจะมากันเป็นกลุ่มๆนะคะ มากันเป็นแบบทีมๆนะคะ แต่จะออกมาตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เขาออกจากถ้ำอะนะคะ ออกจากถ้ำออกหากิน ค้างคาว อันนี้เราอยู่กันที่ อำเภอเนินมะปรางนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ค่ะที่เห็นดำๆเนี่ยคือพวกเขาหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ กำลังบินมาเต็มเลย เต็มไปหมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เต็มไปหมดเลย คือตอนนี้เหมือนแบบเต็มท้องฟ้าตรงนี้เลยอะค่ะ โหเยอะมากค่ะ ได้ยินเสียงนี่แบบหึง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 เต็มเลยค่ะ
คนที่นี่กูเห็นเป็นเรื่องปกติอะมึงมาดูอะไรกันแบบค้างคาว
ตอนนี้มาเป็นสายเลยนะคะ
นี่ไงบนหัว
มาแบบตอนนี้มาแบบเพียบเลยอะ นี่ค่ะ อันนี้เพียบเลย โอ้อันนี้เขาบินแบบเขาบินแตกสายแล้วค่ะ
เยอะเลยอะ
ใช่ใช่เขาบินมาแบบ คืออันนี้น่าจะเป็นล็อตใหญ่อะ
นี่เป็นสายใหญ่เลยอะ
สายใหญ่มากค่ะ อันนี้แบบโอ้โห อันนี้เพียบเลยค่ะ นกมีหู หนูมีปีก ค้างคาวนั่นเอง โอ้โห อันนี้แบบ โอ้โห มาจากช่องเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราจะตามสายไปนะคะ เนี่ยค่ะมาจากช่องทางนู้นเลยเขาออกจากเหมือนน่าจะเป็นปล่องถ้ำเนาะ น่าจะเป็นปล่องถ้ำจากตรงนั้นนะคะจุดกำเนิดมาจากตรงนั้นนะคะ เนี่ยค่ะจะไล่มา เนี่ยค่ะเต็มเลย โอ้โห ดูกันจน ปวดคอทีเดียว โอ้โหยังมาอีกเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ เยอะมากค่ะ